จากนี้ไปขยะสดทั้งที่เป็นวัตถุดิบและที่เหลือจากการรับประทานอาหารจะไม่ถูกทิ้งไปให้เสียประโยชน์หรือว่ากลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวันถ้าหากแต่ละครอบครัวนำไปเทลงถังแบบนี้ซึ่งเป็นถังที่นายสุทนแสนตันเจริญชาวบ้านรางพลับหมู่ 1 ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีดัดแปลงจากถังกำจัดขยะหรือกรีนโคนของต่างประเทศเพื่อเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นสารหรือวัตถุที่อุดมไปด้วยธาตุต่างๆที่เป็นอาหารของพืชค่ะ พี่สุทนบอกว่าซื้อถังกรีนโคนของต่างประเทศมาใช้ก่อนแต่ก็มีอายุการใช้งานสั้นเลยได้เป็นแนวคิดในการศึกษาหลักการทำงานและทดลองประดิษฐ์เองโดยปรับเปลี่ยนวัสดุและออกแบบเพื่อให้ประหยัดต้นทุนใช้งานได้ง่ายและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยได้ทดลองอยู่นานถึง2 ปีจนได้เป็นชุดถังกำจัดขยะที่พี่สุทนเรียกว่าถังเขมือบกู้โลกค่ะโดยประกอบไปด้วยถังพลาสติกขนาด 5 ลิตร 2 ใบและถังขยะสีดำชนิดที่มีฝาปิดอีก1ใบและแต่ละใบก็จะมีการเจาะรูในตำแหน่งที่แตกต่างกันเพื่อให้ทำหน้าที่ต่างกันค่ะ
เจาะรูด้านล่างนะครับด้านข้าง นะครับเพื่อให้เศษอาหารแล้วก็น้ำเนี่ยได้ไหลออกภายในใต้ดินนะครับส่วนถังใบที่2เนี่ยจะเป็นถังที่ครอบด้านบนเลยนะครับเราก็เป็นที่รับเศษอาหารเราเอาทางด้านก้นเนี่ยออกนะครับแล้วก็เอาหูออก นะครับส่วนใบสุดท้ายเนี่ยที่เราเรียกว่าถังขยะเนี่ยจริงๆมันเป็นถังขยะนะครับเราก็เอาด้านก้นออกอย่างเดียวนะครับเวลาประกอบนะครับเราจะประกอบก็คือว่า ถังที่เราเจาะรูด้าน ที่ไว้ด้านล่างเนี่ยครับไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ครอบตัวนี้ลงไปการที่ถังตัวนี้จะอยู่ข้างในถังตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเป็นฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับถังใบนี้จะไม่ได้รับอุณหภูมิจากภายนอกเลยนะครับเพราะว่าถังใบนี้จะโดนครอบด้วยถังอีกถังหนึ่ง นะครับ ครอบอย่างเงี้ยลงไปนะครับ
กระบวนการย่อยสลายเศษอาหารในถังก็จะเกิดเป็นความร้อนระเหยขึ้นไปปะทะกับฝาปิดและจับตัวหรือว่าควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำค่ะและหยดน้ำนี่เองที่จะดักจับกลิ่นเหม็นไปในตัวส่วนของเหลวที่เกิดจากการย่อยสลายที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารก็จะซึมผ่านรูลงไปในดินและถ้าหากเป็นการฝังถังในวงบ่อซีเมนต์ก็จะต้องรองพื้นด้วยตาข่ายไนล่อนซะก่อนและก็ให้นำไส้เดือนไปปล่อยในวงบ่อซีเมนต์ด้วยเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการปรับสภาพดินค่ะซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านรังพลับหลายหลังคาเรือนก็ได้นำถังนี้ไปใช้และทางผู้นำชุมชนก็เตรียมขยายผลต่อด้วยค่ะ
ในโครงการเราจะต้องขยายหมดทุกหลังคาเรือนนะบางบ้านอาจจะยังไม่มีอะไรเงี้ย แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเรามีแน่นอน200ฝาหลังคาเรือน300เนี่ยเราขยายครบทุกหลังคาเรือน
การฝังถังย่อยเศษอาหารชุดนี้ลงไปในวงบ่อซีเมนต์ก็เหมือนกับเป็นการเติมปุ๋ยปรับปรุงคุณภาพดินอย่างสม่ำเสมอค่ะทำให้ดินไม่เสื่อมคุณภาพแม้ว่าจะมีการปลูกพืชผักอย่างต่อเนื่องก็ตามค่ะ